พู้นมานา กลับมาบ้านนอก มานา มาเบิ่งข้าว ฝนตกเด้ตอนนี้ ฝนตกริน ยังเปียกอยู่ ไสล่ะผัก
อยู่กลางไฮ่นา
พู้นผักบาดนี้
เจ้าหัวเข่า
ผักอยู่พู้น ผู้ลงเก็บผัก อู้ หม่องนี้น้ำมันเลิกตั๊วนี่
หัวเข่า
ไปแล้ว พู้น ผักอยู่พู้น พู้นน่ะ ให้กำลังใจค่ะ บ่ได้ลงเลยนะ น้ำมันเลิกพุ้นวะ ก็เลยบ่ได้ลง แต่งตัวมานา <laughs> ฝนตก ได้มาและจ้า นี่ ได้ผักมาแล้ว กลับจ้าบัด กับเถียงนาน้อย เขามองนี้เขียวเขียวเนาะ ย่านได้กว่าสิได้เกี่ยวบ่นี่มันสิบ่ล่มบ่ โอ้ยขี้ตม ตอนนี้มันม่านแล้วบ่นี่ มองนี่เขียวดีขนาดแม่ ถ้าตรงทางสะพานน่ะมันเขียวดีวะ
โอ้ยผู้เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นบ่เอาหยังเก็บไว้
นี่ก็พูดเขาแม่
กินกับปิ้งปลาย กขึ้นที่โตป่ามันตัวมันใหญ่
สิโซ่อยู่
ก็ติ
เราให้โซ่เราบอกว่าให้โซ่โตป่า
ปลาแล้วเลี้ยงเอง
ปลาแล้วเลี้ยงเองบักไงนึง
ผักไผ่ก็ปลูกเองเกิดเอง
ผักไผ่เกิดเองหน้าเขาเจ้า
ไก่ก็ขายเอง ข้าวโพดก็ปลูกเอง
ขายเองไปแล้วเลยไก่คือกันหนองเลยว่ะ
ข้าวโพด
เอาแต่หนอง
เอาแต่หน่องมันเลย
เอาเด็กโจ้เลย
ขาไล่เตอแล้วน้อง
ขาหลายตัวตัวลูกมากมันขายยังตัวเดียว
ขาตัดเอาตัวขา
เกินไปก็ไปคลิปโตอยู่แล้ว
เอาก็กินหน่องมาตัดเอาแต่หน่องที่เหลือก็ปล่อยไป เดี๋ยวเรื่องเว้ย มันจะสิแค่นั้น
ข้าวโพดก็มี ถั่วตก
กินเท่า
เออแม่เจ้าเหรอ
เราต้องปลูกเองกี่ล่ะไปเก็บมือสองต้มใหม่ๆอยู่ แสบหลาย เอากระถินเบียร์มาให้ใส่นี่
เอากับพวกเขาปลูกเอง
มอยต้นอยู่นี่ดิ
เอาบ่โอ้นอลืม
คือว่าไทยลงบนต้นมะกะถิ่น
ทิ้งกับปลูกเองโอ้ยก็จะเคยเห็นอยู่ดอกเห็นว่าต้นกระถินก็ได้
ห่วยกันตัวที่ว่าบ่เอามาที่ใส่กันเขา
โอ้ยเขาจะสิเห็นว่าเก็บมาน้ำทางมันนั่นเนาะกระถินบ้านนอกอยู่ไสก็มีได้ต้นกระถิน
บ่มีคันบ่ปลูกมึงเชิญโลด
ทางข้าว
โอ้ย
เอากินไปนั่นจะรวยหลายโพด
น่าจะรวยนั่นเด้
เอากันไหนมึงปลูกเขาก็ปลูกแล้วแล้วมันจังไรไป
เฮ็ด
คันบ่ปลูกมันสิมาได้ไส
ลวกแล้วพักไผ่กินแม่
กินอยู่เหรอ
ของข่อยกินเบิดแล้ว
กินหนวมันต้นนี้มันแสบ มันหวานยามแรกก็หึ่งสิดอกมันขม กินบ่ได้
หน้าพ้นมาแม่นบ่ ห้อยมันขมหน้าแล้งโง่
ดังมือก่อน
นี่แคบหมู แคบหมูเจียว
หมูก็ทอดเอง
แคบหมูเราแหบไหม มันบกคืน
แซ่บอยู่แซ่บ
เหี่ยวมัน
ต้องหายใจอ่อนแจอ่อนแห้งเนี่ยดิ
แคบหมูลงหนัก ลืมไปเขาไปลงใส่สอมคนอีสานเขาลงใส่มือแสบ
ต้องมาหน้าต้องใส่มือจ้ะ
บ่ได้แล้วแสบมือ
เออใส่
ถนัดไผถนัดมันเนาะ
ของเขาอยู่เขาสระว่ามันแบบ ความจำคงถึงมากนะ
คนยาวคนอีหนอลิ้นบ่ค่ะ
แล้วเราจะมาโอ้นี่
มันอยู่ข้างใจ
มันอยู่หลุม
ของเจ้าบอกขึ้นมา
แซ่บเพราะเขาไผ่ กินไปนำหายไปนำมัน
นี่ก็เก็บมาไม่รู้ มันบ่อยาก มันที่ร้านใหญ่ดอกบ่
เออเห็นแล้วมันกำลังดอกของเจดานะ
มือยาวหน่อยมันไปใส่ค่ะ
มันหน่อย ไปสิกิน
นี่ใหญ่
ตา
มันใหญ่ได้มันยังเขียวอยู่
เออมันยังเขียว
ใหญ่จะไปกินตรง
กินมันนั้นหน่วยหนึ่งบ่แล้วต่างอยู่กี่ดีหน่วยหนึ่งไผเอาไป
หน้าคณะโพนะตัดบุกออกมาเลย
ไม่กินอ่ะ
ไม่ต้องตัด
เออมาก
เอาหรอก ดูสิเห็นร้านแบบ
เหมือน กินของมันหนักแบบ
ว่าบอกที่ดามันข่อยมานั่นข่อยโรคหญ้าข่อยเห็นหน่วยหนึ่งต่างอยู่กี่ดิน
ร้านสาว พอกินเหมือนกัน
หีบได้เหรอ ไม่พอมาแล้ว
วู้ฝ่าห้อง
หน้าหน้าขอบสายฝนเนาะ
ตกแน่มันเอือด มันตกทางอื่นมันเอือด
ถ้าฝ่ามันหอมไม่ค่อยตกดอก
มันเอือดแล้ว
บุโตจะได้ป้องป้องมา
โอ้ยกำลังสิมา มันคือมือได้หล่ะ ลองอาบน้ำยำได้ยัง
แต่ว่า
ต้องเท้าคนไหนมีอยู่ห่าง
หาว่า40 เขาขายตัวเป็น
อันหมากมันยังหน่อยอยู่ไหม ถั่วธรรมชาติ
มันยัง
โอ้ยแมงมุม ตกใจ.